ปกติรับสาย
ไปไหนรถก็อยู่
ทำไมรถเยอะจังวะป้าซื้อมาเก็บไง
นาน
ไม่อยู่แน่นอน
รถก็อยู่ครบอ่ะ อีนาน บังลม เปิดแอร์นอน เฮ้ย
โอ้ถ้าปลูกอย่างนี้ไม่อยู่แล้วล่ะพี่หนึ่ง
เอ้า เด้ ทำไรนะ
นอนเนี่ย
โอ้ เขาไปกันแล้วเนี่ย
ไปไหน
เอา ไป
ไปไหน
มากันหมดแล้วนะ
ไปไหนกัน
ไปที่เขาเจดีย์
น้าเอาอะไรให้ผมดิ
ทำไมอ่ะ
หัวเทียนเนี่ย
เอาหัวเทียนอีกแก
อันนี้เรื่องจริงเลย
ที่สายมาแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่หัวเทียนไอ้ที่เสียบหัวเทียนเนี่ย
รถเยอะที่หายขายหมดนี้ได้คันเลยเนี่ย
อะไรนะ
แล้วมันนอนอะไรตอนนี้วะ
บล็อกเอาบล็อกไง
ไม่ใช่เนี่ยไอ้อันเนี้ย
ไป
อันเนี้ยมันหลวมเนี่ยไอ้หัวมันอะ ที่ต่อจากหัวเทียนออกเข้าสายอะเขาเรียก IFM เขาเรียกอะไรวะ
หัวนกกระจอก
นกกระจอกอะ
เอาเราไม่ได้ดูไลน์ดูเลยเขาไงเนี่ย
โทรมาก็ไม่รับ เฮ้ย เราเรียกกันดังๆไม่ได้ยิน